สวัสดีครับ วันนี้ก็มีคำถามนะครับ จากน้องๆนะน่าจะเป็นน้องๆนะฮะถามเข้ามานะถามว่านะ เพิ่งเปลี่ยนงานนะครับ แต่ว่าทำงานที่ใหม่มาได้ 6 เดือนละนะครับ แล้วก็ กำลังจะกู้ซื้อคอนโดนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีผ่อนรถอยู่ 1 คัน จะกู้ได้ไหมนะ ในหลักการเนี่ยนะครับ ผมจะตอบไปหลักการก่อน จะยังไม่ลงไปในเชิงปริมาณคือตัวเลขนะครับจะยังไม่ลงในเชิงตัวเลขนะครับตอบในหลักการก่อนอย่างนี้นะครับ หลักการข้อแรกนะเรื่องเกี่ยวกับ การที่เพิ่งทำงานได้ 6 เดือนที่ใหม่ได้ 6 เดือน นะครับคือหลักการเป็นอย่างนี้ คือถ้าเกิดคุณทำงานที่ใหม่ได้ 6 เดือนเนี่ยคือเข้าใจว่าคงผ่านโปรแล้วแหละนะครับว่าส่วนใหญ่จะโปรประมาณ 4 เดือนนะครับ พอผ่านโปรแล้วก็บรรจุเป็นพนักงานเซ็นสัญญาจ้างกันเรียบร้อยเนี่ย นะครับ บางแบงค์ให้ บางแบงค์ ก็อาจจะไม่ให้ อาจจะต้องรอครบ 1 ปี หรือบางแบงค์อาจจะให้แต่ว่า สมมุติว่าถ้าเกิดคุณทำงานที่นี่นะครับครบ 1 ปีหรือ 2 ปี เงินเดือนเท่านี้ นะ แต่ถ้าเกิดตอนนี้อายุงานแค่ 6 เดือนเงินเดือนก็เท่านี้นะครับเงินเดือนเท่ากันอายุงานต่างกัน ก็อาจจะกู้ได้วงเงินมากน้อยต่างกันนะครับ เขาอาจจะให้กู้ได้เต็มแม็กกว่า ถ้าเกิดคุณทำงานมาปี1ถึง2ปีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณทำงานแค่ 6 เดือน แต่ถึงแม้ผ่านโปรแล้วก็ตาม เงินเดือนก็อาจจะได้ไม่เท่ากับคนที่ทำงาน 1 ปีถึง 2 ปีนะครับ ทีนี้บางแบงค์เขาก็จะพิจารณาต่อเนื่องไปจากนั้น คือเขาอาจจะขอให้คุณทำเอาหนังสือใบรับรองการผ่านงานจากที่ทำงานเก่านะครับ มาดูเขาอาจจะให้คุณเต็มร้อยก็ได้ นะครับ ถ้าที่ทำงานเก่ากับที่ทำงานใหม่เนี่ยมันเป็นระยะเวลาเกี่ยวเนื่องกันนะครับ หรือว่าอาจจะห่างกันแค่เดือน 2 เดือนอันนี้เขาก็รับได้ถือว่าเกี่ยวเนื่องเพราะบางที เราลาออกแล้วเราอยากพักผ่อนสักเดือนถึง 2 เดือนแล้วก็ไปเริ่มงานใหม่อย่างเงี้ย ได้นะครับ แต่ถ้าบางคนเนี่ยนะฮะที่ทำงานเก่าเนี่ยห่างกันมาเป็น 2-3 ปีแล้วนะครับก็กลับมาทำงานใหม่นะครับ อันนั้นอ่ะแบงก์มันเดาได้ไม่ยากเลยว่า1เนี่ยคุณไปทำธุรกิจส่วนตัวมานะแล้วก็ไปไม่รอด <laughs> แล้วก็เจ๊งนะครับไอ้เจ๊งกลับมาเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนเดิมเนี่ย ไม่ได้กลับมามือเปล่านะแต่ว่ามีหนี้สินกลับมาด้วยนะครับมีหนี้สินติด ชุลมุนชุลเกกลับมาด้วย นะครับถึงแม้เขาจะเช็คเครดิตบูโรแล้วก็ตามว่าบูโรคุณไม่มีประวัติไม่ดีนะ แต่ว่าแบงก์เขาอาจจะเดาว่าคุณอาจจะไปเป็นหนี้นอกระบบใครก็ได้นะครับซึ่งตรงนั้นเขาอาจจะมองว่า สุขภาพทางการเงินคุณอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในกรณีที่ทำงานเมื่อ3ปีที่แล้วนะแล้วก็กลับมาทำงานใหม่แต่ว่าทำงานใหม่ยังไม่ครบ ยังไม่ครบปีนะแต่ผ่านโปรอันนี้ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบกู้ เอาให้ครบปีก่อนดีกว่าเอาชัวร์ๆนะเขาจะได้ไม่ต้องขอดูที่ทำงานใหม่เขาจะได้ไม่ต้องขอดูหนังสือรับรองการผ่านงานจากที่ทำงานเก่า นะครับอดทนอีกนิดนึงรอให้ครบปีน่าจะดีกว่านะครับอันนี้คือจะประมาณนี้นะแต่ว่าบางที่เนี่ยนะครับ เขาก็จะอาจจะต้องอายุงานไม่น้อยกว่า2ปีเขาถึงจะให้แล้วแต่แบงค์นะแล้วแต่แบงค์แล้วแต่ช่วงระยะเวลาด้วยนะฮะบางแบงค์ก็อาจจะเปลี่ยนเงื่อนไขได้แล้วแต่ช่วงระยะเวลานะฮะ ทีนี้มา ดูอีกข้อหนึ่งคือ มีผ่อนรถนะมีการผ่อนรถนะครับมีการผ่อนรถเดี๋ยวนะครับผมดูนิดนึงผมทำเป็นหัวข้อไว้มีผ่อนรถ จะกู้ได้ไหมสมมุติว่าผ่านขั้นตอนว่าอายุงาน6เดือนแบงก์มีนโยบายรับว่าไปก็ทีนี้มาดูในเรื่องของปริมาณคือ ตัวเลขนะฮะ ถ้าคุณมีผ่อนรถอยู่ด้วยเนี่ยนะครับมาตรฐานส่วนใหญ่เนี่ยแบงก์ก็จะให้คุณมีหนี้ได้ไม่เกิน 40% 50% 60% หรือ 80% มันแล้วแต่ อย่างธอส.เนี่ยถ้าเกิดคุณมีสวัสดิการกับบริษัทที่คุณทำงานอยู่มีสวัสดิการกับเขาเนี่ยเขาให้สามารถคุณสร้างหนี้ได้สูงสุดที่ 80% ของรายได้หรือเงินเดือนเลยนะ แต่ว่านี่คือรวมผ่อนบ้านใหม่ที่คุณกำลังจะกู้ด้วยนะ นะครับทีนี้ถ้าเกิด เงินเดือนคุณเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าเกิดคุณผ่อนรถ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเงินเดือนคุณ 50,000 นะครับตัวเลขกลมๆตัวเลขกลมๆก็คือ ครึ่งหนึ่งก็คือ 25,000 นะสมมุติคุณมีการผ่อนรถไปแล้ว 10,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเหลือแกลบที่เป็นหนี้ได้คือภาระหนี้ต่อเดือนได้ อีกทีคือ 15,000 ถูกไหมเพราะคือคุณเงินเดือน 50,000 คุณมีภาระหนี้เขาเรียก DTI เนี่ยต่อเดือนเนี่ย 50% ก็คือ 25,000 ผ่อนรถไปแล้ว 10,000 เท่ากับเหลือแกลบอีก 10,000 อีก 10,000 เนี่ยนะครับคุณก็คือจะกู้บ้านหลังนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยในสูตรของทั่วไปที่มาตรฐานนะครับ ในการผ่อนบ้านนะครับไอ้ดอกเบี้ยระยะเวลาไม่ต้องไปพูดถึงนะแต่มาตรฐานคือประมาณล้านละ 7,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเหลือแกลบผ่อนได้อีก 15,000 เท่ากับคุณจะมีแกลบผ่อนบ้านได้อีก2ล้านคุณจะกู้ซื้อบ้านได้อีก2ล้านคือมันถ้า2ล้านมันจะผ่อนประมาณ 14,000 มีผ่อนรถแล้ว1คัน 10,000 คุณจะกู้บ้านได้แค่ประมาณ2ล้าน นะครับกู้บ้านได้แค่ประมาณ2ล้านแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามมาตรฐานทั่วไปเนี่ยถ้าเงินเดือนคุณ 50,000 เนี่ยแล้วคุณไม่มีภาระผ่อนรถเนี่ยคุณจะกู้บ้านได้ประมาณ3ล้าน นะครับคุณจะกู้บ้านได้ประมาณ3ล้านนะครับแต่อันนี้คือคุณมีผ่อนรถแล้วคุณก็จะเหลือกู้บ้านได้แค่ประมาณ2ล้านเพราะย้ำอีกทีนะคือแบงค์เนี่ย DTI คือภาระหนี้ต่อเดือนเนี่ยเขาจะส่วนใหญ่เขาจะประมาณ 40-50% ไม่ให้เกินนี้นะครับเพราะว่าอีก 50% เขาจะให้ไว้คุณกินใช้จ่ายแล้วก็เก็บออมอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าภาระหนี้ไม่ควรจะเกินครึ่งหนึ่งของเงินเดือน แต่สมมุติว่าถ้าเกิดคุณมีผ่อนรถไปแล้ว 10,000 มีบัตรมีนู่นนี่นั่นอีกเดือนแล้วเกือบ 10,000 เหมือนกันเท่ากับภาระหนี้ต่อเดือนคุณ 20,000 นะแต่เขาห้ามผ่อนเกินครึ่งหนึ่งของเงินเดือนคือ 25,000 ไอ้เท่ากับคุณเหลือแกลบอยู่แค่ 5,000 แบบนี้คุณอาจจะกู้อะไรไม่ได้แล้วก็ได้นะ ถ้ากู้ได้ก็คือบ้านราคาไม่เกินล้านนะซึ่งหาไม่ได้หรอก นะครับอันนี้ก็ต้องคำนวณดูด้วยนะครับทีนี้ต่อมาก็คือว่า ถ้ารายได้ตรงนี้มันไม่พอถ้ามันเกิน 40% หรือ 50% แล้ว ก็ถือต้องหาคนกู้ร่วมนะครับจริงๆอ่ะกู้ร่วมมาแหละแต่ว่าของคุณแทบจะเอามาคิดเป็นรายได้หรือคิดวงเงินอะไรไม่ได้แล้วเพราะภาระหนี้คุณเต็มแม็กเนี่ยหาคนกู้ร่วมนี่คือคนกู้ร่วมต้องแบบ ไม่มีหนี้เลยนะมันถึงจะได้แล้วก็คนกู้ร่วมก็ควรจะเป็นเชื้อสายวงศาคณาญาติที่เป็นสายใกล้ชิดกับเราด้วยนะแบงค์ถึงจะให้ นะครับอันนี้คือประเด็นต่อมาที่ต้องพิจารณานะฮะ ก็อย่างที่บอกว่า สุดท้ายนะครับถ้าเกิดเราคำนวณทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าคิดว่าแบงก์มันอนุมัติเนี่ยแล้วคุณมั่นใจว่าคุณผ่อนได้ก็ลุยไปเลยนะครับลุยไปเลยผมแนะนำลุยไปเลย <laughs> นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายตัวเองนิดนึงนะครับก็คืออย่างที่ว่านะสรุปก็คือ1ให้ผมแนะนำคือ1ทำงานให้ครบปีก่อนดีกว่าทำงานให้ครบปีก่อน นะครับถึงแม้เราจะมีผ่อนรถอยู่ก็ตามแล้วก็คำนวณดูที่ผมบอกนะว่า รายได้คุณเท่าไหร่ นะครับส่วนใหญ่ เอาง่ายๆรายได้เท่าไหร่หาร2เลยนะครับเหลือเท่าไหร่ เอาผ่อนรถไปหักลบดู นะครับเหลือเงินอีกเท่าไหร่เอา 7,000 ไปหารนั่นแหละคือราคาบ้านที่คุณจะกู้ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดดูแล้วเฮ้ยหารเอา 7,000 ไปหารแล้ว ปรากฏว่า มันไม่ได้เว้ย <laughs> เข้าใจป่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงเอา 7,000 ไปหารคืออะไรอย่างนี้อ่ะรายได้เท่าไหร่ นะครับหาร2ก็ให้ตัวเลขตัวเลขหนึ่งพอหาร2เสร็จได้ตัวเลขตัวเลขหนึ่งเสร็จ นะครับคุณก็เอาภาระหนี้คือผ่อนรถไปลบ พอไปลบเหลือเงินเท่าไหร่ คุณเอา 7,000 ไปหารสมมุติคุณเอา7ไปเอา 7,000 ในตัวไปหารตัวเนี้ย มันเท่ากับ 1.5 อ่ะ 1.5 คูณล้านเข้าไปก็คือ 1.5 ล้านก็คือคุณกู้บ้านได้แค่ 1.5 ล้านถ้าหารได้2ก็คือ2ล้านหารได้3ก็คือ3ล้าน หารได้ 0.8 ก็คือ 800,000 นะครับสูตรคืออย่างนี้นะครับรายได้หาร2นะครับแล้วก็ลบภาระหนี้ลดไปนะครับเหลือเท่าไหร่เอา 7,000 ไปหารได้เท่าไหร่คือนั่นแหละวงเงินที่คุณจะกู้ได้แต่ถ้าคุณอยากกู้ได้มากขึ้นก็ต้องไปหาคนกู้ร่วมนะครับแต่อย่างที่ผมบอกแนะนำว่า ให้ครบปีดีกว่าจะได้วงเงินเยอะๆแล้วแบงค์เขาจะได้ไม่สงสัยอะไรมากนะครับ ก็ตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับคลิปวันนี้นะฮะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ไลน์คำถามเข้ามานะเพื่อนๆคนไหนที่อยากคุยกับผมนะครับก็ไลน์คำถามเข้ามาได้นะครับที่ @antonio นะครับหรือว่าบางคนอยากพูดคุยกันสดๆนะครับผมจัดไลฟ์นะฮะในช่อง YouTube ช่องนี้นะฮะทุกวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะฮะเวลา 20:30 นนะครับกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับพอผมไลฟ์มันจะเด้งไปเตือนเพื่อนๆว่าเฮ้ยตอนนี้ช่องนี้มันไลฟ์แล้วนะเพื่อนๆมีคำถามถามเข้ามาได้เลยนะครับโอเควันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณที่จะกดติดตามให้ผมนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ